สวัสดีครับ ตกปลากับ TKP ตอนที่ 77 นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ เป็นภาคต่อจาก EP ที่ 75 นะครับ ขอลัดมาก่อนนะครับ จริงๆแล้วก็คือว่าอยากจะนำเสนอรอกนอกกระแสนะครับ ก็จะเป็นเจ้า คาซิตัส MGL นะครับ แต่ว่า มีเพื่อนนักตกปลาหลายๆคนนะครับ ทักมาว่า EP ที่ 75 เนี่ย ลูกปืนเนี่ย มันจะเพิ่มในเจ้า STARDIC FL ปี 2019 ได้อีกหนึ่งลูกใช่ไหมข้างใน ตอบเลยครับว่าใช่ครับ แต่ทำไมผมถึงทำคลิป เพิ่มลูกปืนแค่ 2 ลูก เพราะว่า 1 นะครับ ผมอยากให้เพื่อนนักตกปลามือใหม่นะครับ ที่ไม่เคยถอดรอกเลยนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้เองได้โดยการสั่งลูกปืนนะครับ ไปใส่เองได้นะครับ วันนี้ก็เลย สนองรับนะครับกับเพื่อนนักตกปลาที่อยากจะดู การเพิ่มลูกปืนเจ้า STARDIC FL แบบเต็มนะครับ แบบเต็มพิกัดนะครับ ก็เฉพาะในตัวรอกนะครับ ส่วนน็อปนี่ก็ เพิ่มได้1ลูกตามที่บอกอยู่แล้วนะครับ อาจจะคลิปไม่ยาวนะครับ เป็นคลิปสั้นๆวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับ รอสักครู่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ลูกปืนที่อยู่ใต้สปูลนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆนักตกปลา ดูจาก EP ที่ 75 แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจแล้วนะครับ ผมก็เลยข้ามขั้นตอนมาถึงการ แกะรอกเลยนะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขยับหนีก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็เปิด ที่ท้ายนะครับ นะครับ อันนี้จะแกะง่ายนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว รุ่นเก่าๆนะครับ อย่างแวนควิกปี 12 เนี่ย จะแกะยากมากก็คือว่าจะต้องถอดออกมาตั้งแต่ ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยาวๆนะครับ มันจะ service ยากนะครับต่อมาก็เราก็มาถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอากาดออกมานะครับ เรียงไว้นะครับ เรียงเอาไว้จะได้จำได้นะครับว่า เราถอดอะไรออกมาบ้างนะครับ อ่ะโอเคมาต่อกันเลยครับเมื่อสักครู่ก็คือ มุมมองมันเตี้ยไปอันนี้เราเปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาถอดเจ้าตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับหรือประแจปากตายก็ได้นะครับ เอาที่มันพอดีพอดีนะครับเพราะว่าเขาขันมาไม่ได้แน่นมากนะครับถอดเบาๆนะครับจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ถ้าใครมี ประแจปากตายก็ใช้ปากตายถ้าใช้ปากเลื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงโรเตอร์ออกมาเราก็จะเจอ ครับแล้วก็เรียงไว้ก่อนนะครับเรียงไว้ตามนี้ จะเจอแผ่นรองนะครับโรเตอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะถอดเจ้าน็อต นะครับ น็อตตูดแฉกนะครับถอดออกนะครับ ใช้ไขควงปากจีบนะครับ หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นไขควงแฉกธรรมดาเลยนะครับ ผมทำอาจจะ ไม่คล่องตัวนิดนึงนะครับเพราะว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้านะครับ ถอดน็อตออกมานะครับ แล้วก็ที่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับอันนี้จะเป็น น็อตเกลียวหยาบนะครับจำตำแหน่งไว้นะครับเกลียวหยาบอยู่ฝั่งนี้นะครับเกลียวหยาบนะครับนอกนั้นจะเป็นเกลียวละเอียดนะครับเกลียวละเอียดส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ body ที่เป็นโลหะนะครับผม หลังจากนั้นก็เปิดออกมานะครับค่อยๆยกนะครับ นะครับ ออกมาก็จะเจอกับเนี่ยครับจะมีน็อตยึดลูกปืนเอาไว้นะครับ เหมือนกับ แวนฟิกปี19เลยนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ถอดน็อตออกมา ถอดเฟืองครับถอดเฟืองออกมาก่อนจะดึงเฟืองออกมาให้เรา ถอด ตัวคาน แกนชักก่อนนะครับ วางไว้นะครับ นี่ครับ มาแล้ว พลิกออกนะครับ แล้วก็มาไขตัวท้ายนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่เคยนำเสนอไปในคลิปที่75แล้วนะครับ เอาออกมานะครับ วางไว้นะครับ แล้วก็ นะครับถอดออกมานะครับ จะมีเฟืองหนึ่งตัวนะครับถอดออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็จะเจอกับบูทนี่นะครับที่อยู่ข้างในนะครับ ผมก็จะใช้เจ้าตัวเกี่ยวลูกปืนออกมานะครับนี่นะครับ บูชตัวนี้สีขาวนี่นะครับก็จะมาแทนที่เจ้าตัวนี้ นะครับแทนที่ด้วยลูกปืนนะครับมองเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมาแทนที่กับเจ้าลูกปืนนะครับตัวนี้ ซึ่งมีขนาดไม่เท่ากันกับตัวท้ายนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ตัวท้ายผมก็จะถอดออกมา นี่ถอดบูทออกมา แล้วก็ ใส่ลูกปืนแทนนะครับอันนี้คือลูกปืน เฟืองตัวหนอนด้านท้ายนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะใส่เข้าไปเลย นะครับ นี่ใส่เข้าไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เฟืองเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่เฟืองตัวหนอนนะครับ แล้วเราก็จะดู mark นะครับตรงนี้นะครับให้มันตรงกันนะครับกับเฟืองนะครับหมุนนะครับ หมุนให้มันตรง mark นะครับ เนี่ยครับพอถ้ามันตรง mark มันจะเข้าไปอยู่ข้างในพอดีแล้วก็ เฟืองเราก็จะทำงานนี่ครับตอนนี้แหละ นะครับหลังจากนั้นก็ ปิด ตัวท้ายก่อนเลยนะครับกันมันหลุดออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับ กับ ตำแหน่งเดิมนะครับเฟืองตัวหนอน นะครับ ใส่เฟือง ที่ ไดเกียร์นะครับ แล้วก็ตามด้วย คานนะครับ ดิน นี่นะครับเอาด้าน เดือยเล็กๆนะครับที่มีรอยบากนะครับเข้าข้างในนะครับผม จะเข้าไปแล้วมันจะเสมอพอดีนะครับเสมอพอดีแต่ถ้ามีโผล่ออกมาแสดงว่าเพื่อนนักตกปลาใส่ผิดนะครับ จากนั้น ใส่ตัว body กับ นะครับ ใส่แล้วมันจะสนิทอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับขากลับ เฟืองเกลียวหยาบนะน็อตเกลียวหยาบนะครับ ตรงนี้นะครับ ไขไม่ต้องแน่นมากนะครับพอตึงมือพอนะครับเพราะว่า ตอนที่มาเขาก็ไม่ได้ไขจนแน่นนะครับ พอตึงๆมือพอ นะครับ แล้วก็กลับฝั่ง ก็ ไข น็อตตัวยาวนะครับตัวนี้คือตัวยาวนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับใส่ทีละตัวนะครับตัวนี้จะเป็นปากจีบนะครับจำไว้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปากจีบ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัวยาวหัวแฉกก็จะใส่ฝั่ง โรเตอร์นะครับ ใส่ที่คอโรเตอร์ ส่วนตัวสั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใส่ที่ท้าย ครับผม หลังจากนั้น ใส่กาดนะครับกลับ นะครับแล้วก็จะมี น็อต ปากจีบเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ ตัวรอง นะครับรองโรเตอร์นะครับ ตามด้วยโรเตอร์นะครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อต ยึดโรเตอร์นะครับ ไขให้ตรงนะครับ ก็เราลองดูว่า หมวกครอบตรงไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่ตรงเราก็ขยับไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือเราจะเทสจากตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับอีกนิดนึง โอเคไม่ต้องไขแน่นมากนะครับเดี๋ยวโรเตอร์แตกนะครับเอาแค่ พอแน่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ซีลกันน้ำนะครับ น็อต ถ้าเพื่อนนักตกปลามือใหม่ที่ดู EP 75 นะครับแล้วก็มาดู EP ที่ 77 เนี่ยผมมีความเชื่อว่าเพื่อนนักตกปลาจะมีความกล้านะครับ กล้าที่จะถอดรอกมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่กล้าถอดนะครับ ท่านก็ ให้ใส่แบบ EP ที่ 75 ก็พอนะครับเนี่ยครับ รับรองว่า เพิ่มลูกปืน2ตลับเข้าไปแล้วเนี่ยความลื่นเนี่ยมันลื่นกว่าเดิมแน่นอนนะครับลื่นกว่าบูทแน่นอน นะครับแล้วก็เท่ากับว่า เราได้เพิ่มลูกปืนภายในรอกเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก2ตลับผมพูดตรงๆเลยนะ ผม นึกถึงอารมณ์แวนควิกเลยครับรอกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตามนี้เลย รอกตัวนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะครับลูกค้าสั่งรอกจากที่ร้านนะครับแล้วก็ สั่งเพิ่มลูกปืนนะครับลูกค้าโทรมาถามว่า เพิ่มลูกปืนได้กี่ตลับนะครับผมก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วเพิ่มได้อีกนะครับเพิ่มลูกปืนได้อีก นะครับผม เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนักตกปลามีรอกอยู่แล้วนะครับแนะนำให้ทำเองได้นะครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับพอดีเมื่อสักครู่ลูกค้ามานะครับ อันนี้ก็คือเหมือนคลิปที่65นะครับหลังจากใส่ไปแล้วก็ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดือยลวดนะครับก็จะเข้าไป ครับ โอเค อันนี้ก็ไขแค่พอเข้าไปนิดเดียวพอนะครับให้มันหมดหัวมันมุดเข้าไปแค่นั้นพอนะครับไม่ต้องแน่นนะครับแน่นเดี๋ยว หัวเกลียวรูดถอดไม่ออกนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวในแบบก็จะเป็น STARDIC C 3000 HG นะครับ เรียบร้อย นี้บูทก็จะ ใส่กลับคืนลูกค้านะครับ ครับเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์ กับเพื่อนนักตกปลานะครับ เป็น อย่างดีนะครับก็ TKP ก็คือคอนเซปต์ของเราก็คือจุดนี้นะครับมีให้ความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันกับเพื่อนนักตกปลานะครับอย่างที่ผมบอกไปเรื่องราคารอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคารอกราคาคันเนี่ย เวลาผมนำเสนอเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับคือ ขายถูกขายแพง แล้วแต่ต้นทุนนะครับก็เพื่อนๆนักตกปลาลองพิจารณาดูส่วนค่าใช้จ่ายในการ เพิ่มลูกปืนนะครับก็ลูกปืนใต้สปูลก็อย่างร้านผมเป็นลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับก็จำหน่ายในตลับละ150 บาทนะครับส่วนลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนเนี่ย เป็นลูกปืนเกรดดีนะครับเป็นลูกปืน ยี่ห้อดีนะครับไม่ใช่ เป็นเหล็ก ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับดูจากเนื้อก็รู้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะขาย ตลับละ90 บาทนะครับผม อายุการใช้งานก็นานเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะครับคือผมหาลูกปืนที่เป็นสแตนเลสอะตัวที่อยู่ข้างในเนี่ย ไม่ได้จริงๆนะครับก็เลย ใช้ตัวนี้ทดแทนแต่ เคยเอาไปใช้แล้วนะครับเอาไปทดสอบแล้วถือว่าผ่านนะครับผมตัวนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ EP ที่77นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าฝาก Vintage Gog Cover นะครับ Metal Cleaner นะครับแล้วก็ฝากร้าน ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาชาวดอนเมืองและชาวสยามประเทศนะครับสนใจสั่งสินค้าโทร หรือ ID Line มาคุยได้นะครับ 0619498239 นะครับ พบกันใหม่ EP ที่76 เป็น รอกนอกกระแสคาซิตัส MGL แล้วก็มีรอกเข้ามาใหม่ นะครับขวัญใจ นักตกปลางบน้อยแต่สวยนะครับเพิ่งเข้ามาถึงวันนี้สดๆร้อนๆนะครับเป็นเจ้าวีว่าไททันนะครับ มาใหม่เลยสดๆร้อนๆตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาทำรีวิวต่อจากรอกนอกกระแสนะครับ ทำไมถึงต้องทำรีวิวเจ้าวีว่าไททันนะครับ คืออยากจะรู้นะครับอยากจะรู้ว่าสเปค8+1 ลูกปืนเนี่ย ของรอกวีว่าไททันเนี่ย ตัวนี้นะครับ เนี่ยแต่ลื่นมากนะอันนี้เบอร์ 4,000 นะครับสวยด้วยนะครับ ว่า มันมีครบไหม8+1 ลูกปืน นะครับแล้วก็ knob เนี่ย ถอดได้ถอด service ได้นะครับถอด service หยอดน้ำมันได้แต่ เปลี่ยน knob แต่งอื่นไม่ได้นะครับอันนี้เป็น intro ไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับ EP ที่78สวัสดีครับ